กราบสวัสดีชาวคนรักต้นไม้ครับผมทั้งมือใหม่และมือเก่าครับ เรามีคลิปซื้อต้นไม้ พาชมต้นไม้ คลิปนี้เราจะมาพาชม วิธีขายต้นไม้ครับผมอ่าแล้ววันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบสอง หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ผมได้ทำการขาย
โอ้ถ่ายผู้ชมอยู่เหรอ
หูช้างด่างเหลืองครับ ไปทั้งหมด สิบ ต้นครับ แต่มีคนเห็นประมาณสัก แปด ต้นครับผม เดี๋ยวผมจะพามาชมครับ นี่ครับ ผมขายในกลุ่มซื้อขายบอนกระดาษนะครับผม ผมจะเข้าไปดูนะครับ ว่าผมได้ขายไป แปด ต้นได้ราคาเท่าไหร่บ้างครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาชมเลยครับผม ว่าต้นที่ผมพาชมในคลิปนะครับ ว่าผมได้ทำการขายไปที่เรียบร้อยครับ ขายไปทั้งหมด สิบ ต้นนะครับผม แต่มีคนเห็นประมาณ แปด ต้นครับ เราก็ปิดไป แปด ต้นครับ แล้วก็ไม่ไม่ได้ขายเพิ่มเลยครับ นี่ครับผมต้นที่หนึ่งครับ สองวันที่แล้วนะครับ นี่เฟซผมเองครับ นี่ครับผมได้ทำการขายอะโลคาเซียหูช้างด่างเหลืองครับ กระถาง แปด นิ้วที่จริงผมใส่กระถาง สิบ นะครับ โอ้โห หนักมากครับ อันนี้ค่าส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ต้นนี้สวยมากครับ
เทดื้อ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 
ขายไปก็เสียดายครับ นี่ครับผม คนถูกใจ สิบเอ็ด คนครับ ต้นแรกก็มาดูราคาเลยครับ ว่าปิดไปที่อะไรครับ หูช้างด่างเหลืองของเราครับ ต้นนี้มีพันห้า พันเจ็ด พันเก้า สองพัน สองพันหนึ่งร้อย สองพันสอง
ไม่ได้สีขาว
ต้นนี้ปิดไปที่ให้พี่คนนี้ครับ เค โอ เอ็น จี พี โอ พี ครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทครับ ต้นที่หนึ่งปิดไป สองพันเจ็ดร้อย ครับผม ต้นที่สองครับนี่ครับ อะโลเคเซียหูช้างด่างเหลือง ต้นที่สองครับ
เราอะถ้าตอนเอา
อืม ต้นที่สองปิดไปที่
สี
เอ่อ สามพัน บาทครับ คุณได้ให้คุณต่ายเบิร์ดไปครับ แล้วก็ต้นที่สามครับ
บัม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 
ต้นนี้ก็สวยครับนี่ครับ น่าจะคืบกว่าครับ ด่างเหลืองชัดมากครับ ต้นนี้ครับผมนี่ครับ ต้นที่สามของเราปิดไปที่ ปิดไปที่เท่าไหร่ครับ ปิดไปที่ สองพันหกร้อย บาทครับผม ปิดเรียบร้อยครับ ต้นที่สองของเราครับ ต้นที่สี่ครับผม ต้นที่สี่ครับ ต้นที่สามปิดไปแล้วเหรอครับเนี่ย ต้นที่สามปิดให้ครับ สองพันหกร้อย บาท ต้นที่สามครับ ต้นที่สี่ครับผมนี่ครับ ต้นที่สี่สวยครับนี่ครับ ดูดูครับ ดูใบซะก่อนครับ นี่ครับ ต้นที่สี่สวยมากครับ ต้นที่สี่หูช้างด่างเหลืองของเราปิดไปที่ สามพันห้าร้อย บาทให้คุณต่ายครับผม นี่ครับต้นนี้ สามพันห้าร้อย เลยครับคือราคาขึ้นมาแพงพอสมควรครับ ต้นที่ห้าครับผม อ่าต้นที่ห้าเราขายไปปิดไปเท่าไหร่ครับต้นที่ห้า ปิดไป สองพันห้าร้อย บาทครับผม
เพื่อนมา
ให้คุณสิรินภัสครับนี่ครับ ต้นที่หกครับต้นนี้สวยครับต้นนี้อโล อ่าต้นที่ห้าต้นที่เจ็ดครับนี่ต้นที่เจ็ด ต้นที่เจ็ดปิดไปที่ เท่าไหร่ครับติดไปโอ้โหมีคนสู้ สามพันห้าร้อย ครับ
เพื่อนอยู่นั่น
ปิดให้พี่คนนี้ครับ สามพันห้าร้อย บาทครับสำหรับต้นนี้ครับดูครับ ด่างด่างเหลืองกระจายมากครับต้นนี้ ปิดไปที่ สามพันห้าร้อย บาทครับ
แกก็มาด้วยเหรอ
ต้นที่เจ็ด
แกก็มาด้วยเหรอ
ต้นที่แปด ต้นที่แปดหูช้างด่างเหลืองของเราปิดไปที่ สองพัน บาทครับผมนี่ครับ ต้นที่เก้าของเราครับนี่ครับต้นที่เก้าก็ใบประมาณนี้มีสามใบครับ ปิดไปที่เท่าไหร่ครับ สองพันห้าร้อย บาทคุณเอมมี่ฟาร์มครับ ต้นที่เก้าต้นสุดท้ายต้นที่สิบครับ ต้นที่สิบปิดไปที่ สองพัน บาทครับคุณสุเมธครับผม อ่าแล้วมีคนเห็นโพสต์ไม่เห็นโพสต์แล้วผมก็ได้ขายไปทั้งหมดแปดต้นครับ ได้ยอดมาที่ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทครับ สำหรับขายอโลฮาอโลคาเซียหูช้างด่างเหลืองของเราครับ นี่ครับผมมีคลิปขายด้วยครับไม่ได้ซื้ออย่างเดียวนะครับผม แล้วผมได้ทำการจัดส่งวันจันทร์ ให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่ครับการขายต้นไม้ของเราผ่านกลุ่มของ ซื้อขายบอนกระดาษนะครับผม คลิปนี้ใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม เราซื้อเออเราไม่ได้ซื้อและเพาะอย่างเดียวครับเราขายครับเพื่อนำไปต่อยอดในการเพาะต้นไม้ต้นถัดไปครับ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับกราบสวัสดีครับผม